คอหวยแห่ส่อง เลขขันน้ำมนต์พิธีบวงสรวงเหรียญปาฏิหาริย์เหนือดวง วาระสอง อั้มอธิชาติ ร่วมงานมงคลพร้อมเซียนพระระดับตำนาน ป๋องสุพรรณ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกสายบุญของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับอั้มอธิชาติ ชุงนานนท์ที่ล่าสุดได้เดินทางไปร่วมในงานมงคล พิธีมหาเทวภิเษกอธิษฐานจิตเหรียญปาฏิหาริย์เหนือดวงวาระสองกับเซียนพระระดับตำนานอย่างป๋องสุพรรณ ณ อุโบสถ วัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คอหวยแห่ตามหาเลขอายุฝาโลง อุเทนบุญยง อดีตพระเอกดังเสียชีวิต ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซื้อรถใหม่เป็นของขวัญ แม่เกดแฟนๆแห่ส่องทะเบียนรถ ท่านอ้นทำบุญสนทนาธรรมสองวัดดังประชาชนฮือฮาส่องทะเบียนรถมงคล โดยภายในงานนั้นได้มีการทำพิธีมงคล ทีมงาน Bright Today Bright Today จึงไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ดงานบุญใหญ่ในครั้งนี้มาฝากเหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชคทุกท่านให้ได้เตรียมตัว เก็งเลขซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ที่กำลังจะมาถึงในอีก 2 วันนี้ ซึ่งแนวทางที่เราได้นำมาฝากนั้นก็คือเลขขันน้ำมนต์นั่นเอง ว่าแต่จะมองเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เลขขันน้ำมนต์ 1 4 7 เลข 2 ตัว 1 4 1 7 1 1 4 7 7 7 เลข 3 ตัว 1 4 7 1 1 4 7 7 4